สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ซีรีส์ sd Gundam World Hero นะครับ Sasuke Delta Gundam นะฮะ ในรูปแบบของโหมดนินจานะฮะ เป็นตัว SD ที่สามารถแปลงร่างได้เป็นหมานะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมชอบมากแล้วก็ค่อนข้างจะหายากนะฮะ โดยส่วนคลิปการประกอบใช่ไหมคลิปการประกอบสามารถดูได้อีกคลิปหนึ่งจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวอย่างเดียวหลังประกอบนะฮะ การประกอบถ้าประกอบตามคู่มือก็ถือว่า ไม่ยากนะครับประกอบง่าย ถ้าจะงงก็คือจะงงตรงสติกเกอร์นั่นแหละเพราะสติกเกอร์มันจะให้ไม่เท่ากันและค่อนข้าง detail เยอะนะฮะ ฉะนั้นเวลาติดข้อสังเกตคือนอกจากจะติดดีๆ แล้วเนี่ยยังต้องแบบคล้ายๆว่าละเอียดนิดนึงก็คือแบบว่าการกรีดให้เท่ากับตัว body อ่ะไอตัว part เนี่ยต้องกรีดให้เนียนนะฮะ เพราะว่าถ้ากรีดไม่เนียนมันจะเพเยอะถ้าแตะผิด แล้วมันจะดึงลำบาก โดยเฉพาะ detail ของตัวสติกเกอร์หมาเนี่ยหน้ากากหมาเนี่ยค่อนข้างเยอะและก็ละเอียดนะฮะ จุดขยับขยับอะไรได้บ้าง ก็เอวขยับได้นิดหน่อยตามสไตล์ SD นะฮะ แล้วก็หัวก็ขยับได้นิดเดียวนะฮะ ไม่ได้เยอะมาก แขนก็นั่นแหละยกได้สูงเหมือนกัน แต่จะ ก็ติด เหมือนกันนะฮะ จุดขยับด้านข้างก็ตามนี้นะฮะอยู่ ขยับได้สุดแค่นี้ ดันมากกว่านี้ไม่ได้หลุดนะฮะ แขนก็จะล็อกตายตัวนะฮะ ตรงนี้ข้อต่อตรงนี้จะล็อก ข้อมือนะก็คือขยับขึ้นไม่ได้จะขยับได้แค่นี้ แต่ว่าตัวที่เหลือก็คือหมุนได้ปกติ 360 องศา แต่ขยับแบบว่าให้งอแบบ ข้อต่อพับแบบนี้เลยไม่ได้นะฮะ ตามสไตล์ SD เนาะ ประมาณนี้ ขางอได้นิดหน่อย นะฮะ งอได้นิดเดียว ขึ้นบนลงล่างยากอยู่นะครับ ประมาณนี้ อาวุธที่ให้มาก็คือ1กรงเล็บ2ดาบ และก็3ดาวกระจาย มือจะมีมือที่ทำเป็นรูปนินจา1อัน แบบนี้ นะ ซึ่ง จะมีรูสำหรับติดอาวุธได้ ส่วนดาบ ก็เสียบเข้ารูปกตินะ เสียบได้ และก็แน่นด้วย ก็คือเสียบเข้ามือไปเลยนะฮะ ประมาณนี้ นะ มือที่ให้มาจะมีมือกำอีกอันหนึ่งแต่ไม่ได้ใส่เราใส่มือนินจาแทน แบบนี้ เพื่อ อยากจะลองให้ขยับ แบบตามหน้ากล่อง แบบนี้ นะฮะ ทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือ ดาบมันยาวมาก นะฮะ ดาบยาวอย่างนี้มันตั้งได้ไหมพี่ก็ตั้งได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยความยาวดาบจะเกินหน้าแบบนี้ ตั้งได้ไหมมาทำกันเลย ตัวนี้จะ ต้องบิดแขนก่อนนะฮะบิดแขนนิดนึงแล้วก็ทำขึ้นมาแบบนี้ มันจะได้ส่วนของตัวชู2นิ้วแบบนี้ แล้วตัวดาบ ก็จะหดเข้าประมาณนี้นะฮะ นี่คือเต็มที่แล้ว วางได้ไหมก็วางได้ใช้ตัวดาบค้ำอยู่ ถ้าวางไม่ได้ให้ดึงแขนขึ้นมานิดนึง มันจะตั้งประมาณนี้นะฮะ สุดแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดว่า ยังค้ำไม่ได้ก็ให้แขนบิดลงมาแบบนี้ ตั้ง45องศา มันก็จะค้ำได้จะได้ประมาณนี้นะฮะดาบยาวไปนิด โอเค เก็บก่อน ร่างหมาใช่ไหมที่คนอยากดูกันขออนุญาตเปิดคู่มือ ร่างหมานะครับ ร่างหมาทำอะไรบ้าง ร่างหมา ตามคู่มือก็คือให้ถอดดาบออก เราก็จะถอดดาบออก พวกนี้ไม่กล้าดึงแรงกลัวหัก แล้วก็ถ้าใครอยากได้ดาบสีเงินนะฮะก็ให้ไปทำสีเอาก็ตามสไตล์ SD อ่ะ part มันไม่ได้แยกทำสีมาเยอะ อ่ะ ถอด ตัวดาวกระจายออกนะฮะ แล้วก็เขาให้ถอดอะไรมั่งถอดดาบออกอ่ะถอด ตัวสติกเกอร์ระวังสีถลอกนะอันนี้ผมพ่นเคลียร์ไปก็เลย ทำให้นี่อยู่ พอได้อยู่ มันให้ถอดอะไรอีก ถอดหัว ขออนุญาตดึงทั้งหัวนะฮะจริง เนี่ยถอดละ ให้ดึงแค่นี้ แล้วก็ให้ถอด หัวส่วนบน ถอดหน้ากากหมาก่อน ตรงนี้ผมเสียวตรงนี้มากเลยเสียวมันถลอก เนี่ยนะ หน้ากากหมาถอดแล้ว ให้ถอดหมวก ดึงไงวะเนี่ย มันให้ถอดหมวกนะฮะ เราก็ไม่กล้าดึง แต่เห็นมันบอกว่ามันดึงได้เนาะลองดึงดูแล้วกัน อ๋อให้ดึงหน้ากากนี้ออกก่อน ถอดแล้ว แล้วก็ดึงหมวก ส่วนบนน่าจะดึงตั้งแต่ตรงนี้นะ ค่อนข้างแข็งพอสมควรนะฮะ น่าจะประกอบได้ครั้งเดียวไม่กล้าดึงเยอะ ดึงได้ละ ถ้าให้แนะนำจริงๆแนะนำว่าซื้อมา2ตัวดีกว่า ถ้าอยากได้สองโหมดนะ อันนี้ผมค่อนข้างจะดึงได้ละ แต่ต้องค่อยๆดึงนะฮะดึงแรงมากกลัวหัก เดี๋ยวขอใช้คู่มือ ขอใช้ตัวช่วยก่อนแล้วกัน มีตัวงัดแน่ ดึงยากอยู่นะ เดี๋ยวอ่ะได้ละได้ละได้ละ โอเค ตอนแรกว่าจะสคิปนะครับ อ่ะถอดออก อะไรอีก กรงเล็บ กรงเล็บหมา ก็ต้องถอดออก ถอดยากด้วยแข็งด้วย ก็ตามนี้คิดว่าน่าจะได้ถอดครั้งเดียวประกอบครั้งเดียวแล้วก็พอนะฮะ ส่วนถ้าใครอยากจะไปเล่นก็ นั่นแหละ คิดดีๆซื้อมา ถ้าแบบชัวร์ๆเลยรู้ บางตัวที่ว่ามันมี2โหมดอ่ะบางคนก็ซื้อมา2กล่องแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะหายาก ไม่ค่อนข้างครับผมว่าหายากเลยแหละ ขนาด อะไรนะร้านที่ผมไปเจอมาก็ในแอปส้มมันก็เจออยู่ร้านเดียวนะฮะร้านอื่นจะไม่เจอเลยนะฮะ โอเค อ่ะหัวให้กลับ เอาหัวหมาอยู่ด้านหน้าปากหมา ไม่ใช่ผมนะ อันนี้ปากหมาอยู่นี่ โอเค ปากหมาใส่ แล้วก็ หัว ให้เอาหน้ากาก ตัวเสาอากาศเสียบด้านหลังแทน แบบนี้ แล้วก็ให้เอา หัวหน้าตรงนี้ ยัดใส่เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ อันนี้กดเบาๆอย่ากดไม่ได้กดแรงเผื่อจะงัดกลับเหมือนเดิมนะฮะ โอเค แล้วก็ หน้ากากหมา ให้เอายัด รูตรงนี้เขาบอก นะ แต่ว่าก่อนยัดเนี่ย เขาให้เอาตัวที่สำหรับคาบดาบเนี่ยนะ ที่ เขาบอกว่าใส่ช่องตรงเนี้ย ใช่ไหม ไม่แน่ใจ ขอดูชัดๆหน่อย เหมือนเขาบอกว่าให้ยัดแบบเนี้ย เนี่ย นี่นะเขาบอกให้ยัด แบบนี้ ในประกบเนี่ย แบบนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ติดอยู่ อะไรต่อ อันนี้ให้เอา ใส่หัวปกติเหมือนเดิม นะครับ งงอ่ะ งง ยังไงนะ ใส่หัวเงี้ย เขาให้ใส่แบบนี้ ซึ่งงงมาก ถ้าใส่อย่างนี้ก็ติดดิ ให้เอาหัวหมามาติดใส่แบบนี้ ติดหน้าผากแทนตรงเนี้ย จะเป็นแบบนี้ แล้วหมา ก็ให้ใส่อย่างนี้เหรอ มันจะใส่ได้ยังไงวะ ดูคู่มือแล้วงง อ๋อ หมาปากล่างเงี้ยเหรอแล้วก็ยัดลงไปเงี้ยเหรอ โอเคได้ละ ก็คือพลิกหัวเหมือนเดิมแล้วก็ หัวก็เสียบอยู่ที่เดิมนะ แล้วมันก็จะงอได้นิดหน่อยประมาณนี้ นะ แล้ว ขาหน้า แบบนี้ ยกขามาแบบนี้ ตรงนี้เป็นขาหลัง ดึงลงมาได้ แบบนี้ ค่อนข้างจะใส่ลำบากอยู่นะฮะ แต่ถามว่าบิดได้ไหมก็บิดได้แต่ก็ยังงงๆอยู่ คือถ้าจะสองโหมดจริงๆอ่ะดูแล้วทรงน่าจะไปเล่นตัวไอ้นี้มากกว่าตัวแบบว่าซีรีส์ MG น่าจะง่ายกว่านะฮะ แล้วก็ตัวหาง ประกบดาบ ให้บิดแบบนี้ แต่ว่าไอ้ข้อต่อตรงเนี้ยมันง่ายเพราะว่า มันเป็นจอยบอล มันก็เลยบิดขาได้เต็มที่ นี่นะประกบแบบนี้นะ ได้ละหาง ตรงนี้ แล้วก็ ประกบตรงนี้ แล้ว ส่วนมือ ให้บิด เฉพาะมือ ให้ทำแบบนี้ แล้วก็ส่วนมืออีกข้างให้ไปเปลี่ยนก่อนนะครับ ให้ไปเปลี่ยนเป็นมือทั่วไปก่อนนะฮะ ก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นมือทั่วไปใส่เหมือนเดิมกลับด้าน แบบนี้ นะ อ่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปที่จอยมือเหมือนเดิม แล้วก็มาในส่วนของตัวกรงเล็บนะครับ ตัวกรงเล็บเนี่ยให้เสียบที่ตัวมือที่ถือนะฮะ แบบนี้ ทั้งสองด้าน เราก็จะได้หมาหนึ่งตัว นะฮะซึ่งงอหัวไม่ค่อยได้ นี่คืองอเต็มที่ละ ได้ประมาณนี้ นะฮะ อันนี้เลย หัวนี่คือเต็มที่ละได้เท่านี้ นะครับ ส่วนอาวุธ ตัวฝักดาบก็เหมือนเดิมปักตรงนี้ได้ ดาวกระจายดาวกระจายปัก ตรงนี้ได้ แต่อาจจะติดฝักดาบต้องเอาฝักดาบออก อ๋อ มันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะถ้าตามคู่มือควรจะติดดาวกระจายอาจจะติดฝักดาบก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ ส่วนดาบก็ คาบได้แบบนี้ แต่ระวังหลุดเหมือนจะหลุดแล้ว นะฮะ แนะนำว่าให้ติดฝักดาบไปให้เรียบร้อยก่อนค่อยใส่หน้ากากเนาะ อันนี้หลุดไปแล้ว หลุดแล้วเนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาตแก้ก่อน เอาง่ายๆคือดันเยอะมากไม่ได้ดันเยอะและหลุดนะฮะ จอยการยึดดาบไม่ค่อยแน่น โอเค ได้ไหม เสียบ นี่มันเสียบมีป่าวะ เดี๋ยวก็รู้ ถ้าเกิดว่ามันเสียบถูกมันก็จะใส่ได้แต่ถ้ามันเสียบผิดมันก็จะใส่ไม่ได้ อันนี้ดูแล้วน่าจะเสียบผิดหรือเปล่า ประมาณนี้นะฮะ โอเค เราจะใส่ หางดาวกระจายแล้วกัน ได้ไหม ดูแล้วมันลำบากดาบดีกว่า โอเคเรียบร้อยฮะ รีวิวร่างหมา ประมาณนี้ งอได้หัวงอไม่ได้หัวงอสุดได้แค่นี้นะฮะ ดูแล้วง่ายๆอยู่เหมือนกัน โอเค คลิป มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ